องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแซว ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง พื้นที่ของตำบลบ้านแซวมีประมาณ 209 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 130,625 ไร่ มีประชากรทั้งหมด 11,400 กว่าคน อาชีพส่วนใหญ่ของประชากร ทำการเกษตร ปลูกข้าว ข้าวโพด ถั่วเหลือง ยาสูบ และทำการประมงลำน้ำโขง
องฟ้า งดงามจันทรามีแสงจันทร์สัมพันธ์ชีวาสว่างถึงแดนลาว อยากฝากความฮัก ไปกับเดือนดวงงามส่องแสงว่าฟ้ามบ่มีเขตแดน
กิจกรรมที่น่าสนใจและน่าศึกษาในตำบลบ้านแซวได้แก่ หมูหลุม การเลี้ยงหมูที่มีวัตถุประสงค์ไม่ให้มีกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้าน และต้องการได้ปุ๋ยจำนวนมากๆ เพื่อนำไปใส่แปลงสวนการเกษตร
ใบไม้ร่วงควงปลิวปลิวพลอย
การเลี้ยงหมูหลุมไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องล้างคอก ทำให้ไม่เปลืองน้ำและไม่เปลืองแรงงาน และที่สำคัญก็คือการเลี้ยงหมูหลุม หมูไม่ค่อยส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้าน ทำให้คนเลี้ยงสบายใจได้
โอ้ อดีต วีดวนมา เรียกให้ข้า พาไปคื คืนใจรักเศร้าสุดฝืน สะอื้นอกตรม
การเลี้ยงจิ้งหรีด การเลี้ยงจิ้งหรีดมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีอาหารโปรตีนบริสุทธิ์ไว้บริโภคในครัวเรือน เพราะการเลี้ยงจิ้งหรีดต้องให้ผักปลอดสารพิษเท่านั้น ผักที่ซื้อหามาจากตลาดนำมาเลี้ยงจิ้งหรีด ส่วนใหญ่จิ้งหรีดจะตายหมด จำเป็นจะต้องปลูกผักไว้กินเองและที่เหลือแบ่งให้จิ้งหรีดกิน
ลมหนาวพร่างยังพัดสายปลิวควันวามวิวลิ้วลอยตามลม
นับเป็นวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงอย่างหนึ่ง สำหรับจิ้งหรีด ที่จะนำมาเลี้ยงนั้น
มนเดมัน
จะมีสองพันธุ์ก็คือจิ้งหรีดขาวกับจิ้งหรีดดำชาวบ้านส่วนใหญ่นิยมเลี้ยงจิ้งหรีดดำเพราะว่าตัวขนาดโตกว่าจิ้งหรีดขาว
นั้นมีมิ่งคง รีดและหวานอารมณ์
เลี้ยงง่ายและอดทนกว่า อาหารที่ให้ในการเลี้ยงจิ้งหรีดก็คือในช่วงอนุบาลเราจะให้อาหารไก่ก่อน หลังจากที่โตพอสมควรแล้วเราก็จะให้
รักให้แม่
ฟักทองหรือยอดฟักทอง
มองสายฝากเธอ
ลงเรือล่องโขง ที่บ้านสบกก ชาวบ้านได้ประกอบเรือหาปลาขึ้นเป็นเรือนำเที่ยว นับเป็นสุดยอดภูมิปัญญาของชาวบ้านจริงๆครับ ทำให้ได้เรือนำเที่ยวที่นิ่งและปลอดภัยมาก
เชียงแสนเป็นแดนสุขสันต์ใครได้เยือนแล้วรำพัน
หลังจากที่ ลงเรือล่องโขงไปได้สักพักหนึ่ง
ยนสวรรค์ของเมืองไท
เรือก็จะแวะที่หาดหิน
ย
หาดหิน
นั่งลงเรือล่องแม่โขงทาราไกล
นับเป็นสปาเท้าที่ขนาดใหญ่ ใช้นวดฝ่าเท้า
ยิ่งแส
ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีกระปรี้กระเปร่า
นสุขใจ ช่างวิไล
ช่วยทำให้อายุยืนได้นะครับ
งามตา เชียงแสนชายแดนฝั่งโขงยามได้เยือนเยือนใจยงเพลินแม่ของทุกเวลา โน่นฝั่งลาวอยู่ทางโน้นโนวิญญา ให้ซึ้งอุราแม่ของพารำพึง โอ้สวรรค์พิลาดอยู่ที่เชียงแสนก็สมด้วยแดนแห่งเพชรน้ำหนึ่งวัตถุโบราณตระหง่านทั่วทิศติดตรึงแต่พ้นย่อมพึงรุ่นคะนึงไม่คลายเชียงแสน เป็นแดนสุขสมเพลินอุราเคลิ้มอารมณ์แดนสุขสมของเชียงราย
ออกจากหาดหินเรียบร้อยแล้วก็นั่งเรือต่อไป
ไม่ว่า
ไปชมวิถีชีวิตพี่น้องชาวลาว นับเป็นวิถีชีวิตที่น่าสนใจมาก หาชมได้ยากมากๆในปัจจุบัน
เชียงแสนเป็นแดนสุขสมเพลินอุราเคลิ้มอารมณ์แดนสุขสมของเชียงราย ไม่ว่าใครได้แลเห็นเย็นใจกายเชียงแสนสบายสุขมิคลายอาลัย
ก็อยากจะ
เดี๋ยวกล่าวคำขอบคุณพันธมิตรทุกท่านนะครับ ที่กรุณามอบให้นะครับ ครับสั้นๆก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ความเพราะว่าเป็นการคำขอบคุณที่ยาวดีนะฮะก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าน้องเขาก็
แหล่งเรียนรู้การพัฒนาอย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ในสวนของพ่อน้อยผ่องแก้วดำ ในสวนนี้มีการปลูกต้นไม้ผลไม้หลากหลายพันธุ์มากกว่า 70 ชนิดในพื้นที่ประมาณ 10 กว่าไร่ นอกจากนี้ที่พิเศษสุดๆก็คือเราจะได้เห็นจะได้เรียนรู้การทำนาโดยไม่ต้องไถ ช่วยให้ลดต้นทุนในการค่าใช้จ่ายในการทำนาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะหลังเก็บเกี่ยวแล้วไม่ได้เก็บฟาง พ่อน้อยผ่องได้ปล่อยน้ำเข้าไปในนาทำให้ฟางเน่าแล้วก็ปล่อยปลาลงไป หลังจากนั้นอีกไม่นานก็มีการจับปลาขึ้นมาได้ปลาเป็นจำนวนมาก นี่คือภูมิปัญญาของปราชญ์ชาวบ้านที่น่าสนใจและน่าศึกษาเรียนรู้เป็นอย่างมาก
ถ้าใครหันมาทำแบบนี้ เชื่อแน่เหลือเกินว่าหนี้สินของเกษตรกรที่ทำอยู่ที่กู้แต่ละปีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจะตัดลงไปได้ทันที เหมือนพ่อสามารถชี้ให้เขาดูเป็นตัวอย่างได้เลย แต่เราก็อย่าไปเวอร์อย่าไป เห่อมักใหญ่ไฟสูงจะต้องมีวอลโว่มีปิกอัพมีอะไรใหญ่ๆไม่ต้องคิดอย่างนั้นถ้าคิดอย่างนั้นเราก็วิ่งตามเงินไม่มี